สวัสดีครับ สวัสดีเหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ปราสาททองนิว ธรรมะ สาระบันเทิง อนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับ ครับวันนี้ปราสาททองนิวก็พาท่านมาชม เทศมหาชาติทรงเครื่อง ตอน 7 ตอน 8 และก็ตอน 9 ตอนสุดท้ายนะครับ เป็นการดำเนินเรื่อง ของพระเวสสันดร ซึ่งเป็นนิทานชาดก ซึ่ง ในคัมภีร์โบราณบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านเสด็จ ได้เล่าเรื่อง ชาติสุดท้ายของท่านก่อนที่ท่านจะ สิ้นอายุขัยตอนนั้นแล้วก็มาเป็น พระพุทธเจ้าของเราในชาติสุดท้ายก่อนที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ให้ท่านติดตามรับชม เป็นตอนตอนไปนะครับ ในนามของปราสาททองนิวโดยกับผมวิเศษสินสตูดิโอครับต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ออนแม่เพาะแซมสายออนบวยจากเกิดกระเนิดเมียนพระหอยแซงแยงหอยซ้อออนปลอมนัตลุออนปลูนักกระดือ ออนแม่เอารูปซีเมียนบานโรซีเมียนกัดกระเนิดเมียนกวยเมียนจึงงือชีจิกบัดเนาะ กินดีอยู่ดีขอให้มีโชคไรทุกไรโศกไรโรคภัย นอนหลับฝันดีมีสตังค์ใช้ ท่านจะทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ ขอบคุณครับ
ก่อน
เหรอ
แล้วพ่อจะร้องพระคุณแม่
อ่า
พระคุณเขาไปร้องกันแต่เพลงแม่แม่ไปไหนก็เพลงแม่แม่เพลงพ่อไม่มีเลย
ผู้บวชชุดสอง
นั่นแหละก็เลยร้องพระคุณพ่อให้ทศพลร้องใครเรียกอาจารย์วะ
ฮะ
เขาหน้าจะเรียกอาจารย์นะ
ทำไมอ่ะ
เจอเขาหน้าต้องเรียกอากะละมัง มันใหญ่กว่าอาจารย์แล้วเลย เองเรียกอาจารย์ไม่ได้แล้ว
เอ
ทีหลังเจอที่ไหนไปไหนนะอากะละมัง
อ
จะรู้กัน
อย่างนั้นเลย
เอามาเลย
ฮะ
ไปนะพระคุณพ่อให้ทศพลร้อง
ว่าพ่อครับพ่อพ่อ พ่อ พ่อพ่อ เอ ว่าพ่อครับพ่อพ่อ โอ้พ่อพ่อ ลูกสาบซึ้งจริงเนาะพระคุณพ่อนี้ ลูกได้เกิดเป็นกายชายชาตรี
แผ่นการกุศลยังมีนะลูกนะทำบุญก็ได้บุญกันเชียว
เป็นลูกของ พ่อนี้สุดดีใจ พ่อดูแลเลี้ยงแม่ และเลี้ยงลูกอยู่เป็นสุขน้องพี่ ไม่หนีหายทำงานหนักมากล้นแน่พอทนไป หามาให้ลูกนี่ กินกันละตั้งแต่เล็กจนใหญ่ นี่จดจำมาผู้สูงล้ำนั่นแหละน้องคือพ่อฉันนะไม่มีพ่อเชื่อเถิดเกิดอย่างไรกัน ส่วนสำคัญนั้นน้องคือพ่อเรา พระคุณพ่อนั้นนะ เหมือนฟ้ากว้าง ทำมาทุกอย่างให้ลูกสุขเหมือนเขา เงินไม่พอพ่อไปกู้ สู้ดอกเอา
ไอ้โม่งแดงไปแล้วไอ้โม่งดำมาอีกแล้ว
เพื่อ ให้ลูกสุขสบาย ยามป่วยไข้พาไปส่ง ยังโรงหมอ ไม่ย่อท้อเลยนะ ค่าใช้จ่ายหวังให้พ่อบุญปลูกลูกสาวและลูกชาย สุขสบายหายป่วยไม่มวยบอลละพ่อถนอมกล่อมเกลี้ยง ช่วยเลี้ยงลูก จะผิดถูกไปบ้างพ่อสั่งสอนหวังให้ลูกหญิงและชาย ได้ถาวรจะเหนื่อยอ่อนเพียงไร ไม่บ่นเลย ส่งให้ลูกเหล่าเรียนเพียรศึกษา หาเงินมาเลี้ยงดู เพราะว่าพ่อ เต้นเรียนแบบคนนู้นผมเต้นแบบคนนี้ดีไหม แปลกๆดีนะน่ะ หาเลี้ยง
ระหว่างไอ้โม่งดำกับไอ้โม่งแดง
ดู
เมื่อถอดหน้ากากแล้วเขาคือใครขอให้ท่านติดตามการแสดงของเราต่อไป
ลูกหญิงชายใครนอรักพ่อแม่ ไม่ย่ำแย่อยากจน คนสรรเสริญคอยดูแลตอบสนองต้องเจริญไม่ล่วงเกินพระคุณพ่อ พ่อเกิดเนย ตาย
ยังมีผู้ใจบุญคิดจะหนุนนำเขาจะทำบุญด้วยช่วยอีกครั้ง ขอประกาศอีกทีให้ท่านฟัง คุณนายนางอย่าพึ่งใคร ให้หลับตา
มาแล้วนางเอก
อยู่ที่ไหนหัวใจ คงไม่หันเห เชิญหน่อยเชิญ คะเนเชิญเจสา มาทำบุญกันหน่อย
สบายใจ
กันสักคราเชิญเจสาร้านแสงฟ้าก่อสร้างเจสาร้านแสงฟ้าก่อสร้างท่านจะช่วยสตังเชิญเข้ามา พอบุญชูมันยืนมีศรัทธา เชิญท่านมาร่วมบุญเกื้อหนุนกัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว เชิญครับเชิญครับโอ้ยขอบคุณมาก
เจสา
คุณภาษามาแล้วท่านจ้า มาโมทนา ใส่ซองมาทางนี้ใส่ซองมาด้วยใจ
โอ้โห
ยินดี ปรบมือให้สนั่นที นะทุกท่าน น้องภาษาให้มา 5,000 บาท
5,000 บาท
ไม่ได้ขาดศรัทธา เลยหนอนั้น โชคดีเถิดภาษา น่ารักจริง ให้มาแล้ว 5,000 ในวันนี้ให้โชคดีเถิดนาภาษายอดยิ่ง ขอให้มีความสุขเจริญยิ่งโชคจริงๆให้ได้มา อย่าขาดร้อนนะ
และพอ นุสนสำรวมจิต พอ ฮะ เนี่ยก็จดมาเนี่ย
เขียนให้ชัดหน่อย
อันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน พอ อนุสนสำรวมจิต เชิญสักนิดเชิญพอหน่อยเถิดนะ พอโรงเรียนบ้านขามมารกา เรียนเชิญมาเถอะพอ อนุสนคนดี
พอ บุญชู มัน ยืน
ท่านบุญชูมา
ละไม่ละทมคมเขิน
1,000 บาทปรบมือให้หน่อย
ให้มา 1,000 ปรบมือกันหน่อยนะทุกท่าน ขอให้1,000ด้วยเมตตา ถ่ายรูปกับพ่อ
บนเลยครับ
ไวพจน์แล้วยังจ่ายเงินสดด้วยศรัทธา
พออนุสนมาเปล่า
พ่อบุญโช
มาป่ะ
มีเมตตา
อนุสนมาป่ะ
กรุณาเกื้อหนุนทำบุญ1,000พอ โรงเรียนบ้านกาเกาะ วันนี้เหมาะแล้วนาอยู่ในท่าน
มาแล้ว
อาจารย์ประมูลอยู่ไหนกัน เชิญเลยนอท่าน มาทำบุญ
ละพออนุสนมากันแล้วฟังเสียงเจยแจว ช่วยเกื้อหนุน เดินทางมาไกลใจใฝ่บุญนะไว้คำจุนกับวัดระกา คุณาราม เรียนเชิญจ้าเรียนเชิญพอ อนุสนนะมาทศนะสะพลนะอย่าได้เกรงขามทำมา ร้อยพอรูปงาม มาโอ ฮะฮะทำมา ร้อยพอรูปงามดูไปอารามดูงามตา
อาจารย์ประมูลมริสอน
อาจารย์ประมูล มาแล้ว อาจารย์ประมูลกำลังเดินมา อาจารย์ประมูลจากนามสกุลมลิสอน มาแล้วมาแล้วมาแล้วแน่นอน
ใจแน่นอนเกื้อหนุน ทำบุญกัน
เชิญจ้ะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วในคราวนี้
มาอีกแล้ว
จบแล้วนะน้องพี่เกรงใจท่าน ไม่ต้องส่งลายชื่อแล้วนะลูกหลานเกรงใจพี่น้องทุกท่านเขาจะว่าเอา
โอ้ เนี่ยหลายตังอีกสองคนว่าอาจารย์สว่างรัตน์ยิ่งมีมา ไหม อาจารย์สว่างรัตน์อยู่ไหนมาไหมนะ มาพร้อมคุณพี่รำคาทองเอาเชิญมา คาทองใช่ไหม คาทองหรือว่าดาทอง ฮะดาทองนะ
มีเมตตาเชิญเลยหนออาจารย์
เชิญจ้า อาจารย์สว่างรัตน์ยิ่ง
โอ้อาจารย์ใจดีไม่ใช่น้อย
มีมา ไอพี่รำดาทอง
อยากจะขอสายสร้อย
โอ้โห
ของอาจารย์
ตบมื ให้หน่อย 500
หลบ หน่อย นะครับท่านให้มาแล้วครึ่งพัน
คุณพี่ลำมาแล้ว
อาจารย์ใจด
คุณพี่ลำดาทองมาแล้วขอบคุณครับ
ี
เรียบร้อยเชิญจ้าขอบคุณอาจารย์นะครับอาจารย์ขอบคุณนะครับ
เรียบร้อย ขอบคุณอาจารย์มากนะขอบคุณ ให้เจริญเจริญเลยนะทุกท่าน ทั้งครูบาอาจารย์ในวันนี้ แม่เราได้เกือบหมื่นมาแล้วสิ มีแต่ผู้ใจดี ทำบุญกัน เอาละครับคราวนี้ฟังเพลงแม่ ให้แน่วแน่อีกสักหน่อยนะครับท่าน จะร้องพระคุณแม่ ให้ฟังกันเชิญทุกท่านฟังเลยเอ่ยวาจีชักเดียด เจริญเจริญ
ครับ
ให้ถอดหน้ากากแล้วเว้ย
ถอดแล้ว
ต่อ เอาพานให้
กรรมการจ๋ามาไปแล้วกรรมการ อาเชิญจ้า
แม่จ้าแม่แม่ แม่ จ้า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินรวง แม่ยังอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ แม่มนมา
แม่เลี้ยงลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ ตอบแกบ้างเมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทางเป็นแบบอย่างกันมาน่าแปลกใจ
แม่อดอยากมากแห้ง จนซีดเสียว กินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้ แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ ได้9 เดือน
มันสายเปสายใจเหมือนสายเลือดเนื้อแม่ยอมเชื่อให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือนนะหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ย้ เตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารี
มาเติบโตทอลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีดาหน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ท่าน จะชั่วดี ก็ยังมีชื่อว่าแม่แน่นิรันดร์
เมื่อจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิตเนอ จะได้คิดมามีโลกโอกรักมา เรารักลูกอย่างไรแม่เหมือนกัน คงตามนั้นคงมาเปลี่ยนเวียนหมุนไป
คุณแม่ ลำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัย ขออุทิศร่างกายขายหัวใจ ที่แม่ให้ลูกนี้พลีสังเวย
ลูกขอบวชแทนพระคุณ คุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ยอันละกุศลผลบุญ ที่คุณเคยขอชดเชยให้แม่พลัน ก็ตัน อยู่
เ
เอ๊ะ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  เดี๋ยวจบแล้วโอ้โห จริงๆเลยจบแล้วเอาละมั้งเนาะพ่อโอ้โหวันนี้ยาว
เอาละเหนื่อยล้าอ่อนแรงพอสมควรแล้วลูกเอ้ย
เป็นพิเศษ ครับ
ก็ตาก็ขอกลับไปพักผ่อนที่สุพรรณก่อนนะโอ้ยไม่ไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว
วันนี้จะนอนสุรินทร์จะกินสุโร จะนอนสุรินทร์จะกินเกาเหลาพรุ่งนี้ถ้าชอบตาตามไปสิอำเภอกาบเชิงนี่
ไม่ใช่ผู้นี้สีขอรภูมิ
มาเลินมาเลินมาเลิน
มาศรีละมาเรือนสีขอรภูมิ
สีขอรภูมิสีขอรภูมิ
ครับ นะฮะ
อ่ะวันนี้ลาทีไม่ใช่ละก่อนฟังพรจากพระเดชพระคุณเจ้าทั้งสองรูปก่อน
อ่ะ ครับครับ
ท่านให้พรดี ดี
ครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวฟังพรจากพระ
ปีนี้น่าสงสาร
ทำไมล่ะ
น้ำท่วมวัดที่อดข้าวไว้หลายวัน
ท่านเป็นเจ้าวาดวัดโบสถ์จังหวัดอุทัย
อุทัยธานีไปเที่ยวกันมานะวัดสวยครับ
นะครับ ครับ
แต่อยู่ชายแม่น้ำเลยครับน้ำมาในท่วมวัดพระเจ้าอดข้าวกันเป็นวัดเป็นแถว
วัดสวยมาก
อ่ะโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บ อย่าไข้อย่าได้ยากจน
ใช่ ครับ
ขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนรวย69 69
โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับฟังพรพระก่อนนะ
เอาและญาติโยมสาธุชนนะเจริญพร การแสดงพระธรรมเทศนาญาติโยมก็ได้รับความสุขในด้านธรรมะทำบุญและก็ด้านบันเทิง กุศลผลบุญที่ญาติโยมได้สั่งสมประกอบขึ้นในวันนี้ก็ขอให้เป็นพลวะปัจจัยในสายตามส่งให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้น จงปราศจากโรคาพาธพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้มีความสุขความเจริญและมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญเอวังก็มีด้วยประกาศชนี ยะถาวริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏทันติ อายุวันโน สุขัง ภะลัง
เดี๋ยวพวกเรากราบพระก่อนนะครับ พนมมือครับอาระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ก็มาร่วมชมมหรสพคืนนี้ที่วัดระกาคุณารามของเรานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกพื้นที่ที่ได้ให้เกียรติและก็ให้กำลังใจคณะกรรมการวัดแล้วก็มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันวันนี้ได้ทั้งบุญและก็ความบันเทิงด้วยนะครับแล้วก็รู้เรื่องราวในพุทธประวัติเกี่ยวกับ เวสสันดรชาดก แล้วก็สนุกสนานมากครับ